คู่รักที่เพิ่งแต่งงานได้เพียง 30 นาที กลับต้องเผชิญเหตุการณ์สยองที่ไม่มีใครคาดคิด เสียงกระซิบจากความมืด เงาประหลาดที่นั่งอยู่เบาะหลัง และความลับที่ทำให้เจ้าบ่าวกลายเป็นสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป เกิดอะไรขึ้นกันแน่ในคืนแต่งงานที่ควรจะมีแต่ความสุข คุณต้องฟังให้จบแล้วจะไม่มีวันลืม คู่รักหนุ่มสาวเพิ่งออกจากงานแต่ง รอยยิ้มยังติดอยู่บนใบหน้า ชุดเจ้าสาวสีขาวพลิ้วไหวในสายลมยามค่ำ แสงไฟถนนสลัวส่องผ่านหน้าต่างรถ มือของเขากุมมือเธอแน่น เสียงเพลงรักยังดังก้องอยู่ในหัวใจ กลิ่นดอกไม้จากช่อดอกที่วางไว้เบาะหลัง ยังหอมหวานอบอวลในอากาศ แต่ทันใดนั้น เครื่องยนต์รถสั่นสะท้านอย่างประหลาด ไฟหน้ากระพริบวูบวาบราวกับหมดพลัง ถนนเบื้องหน้ามืดสนิทราวกับไม่มีสิ่งใดอยู่ เธอหันมามองเขา แววตาเต็มไปด้วยคำถาม ลมหายใจเริ่มถี่และหนักขึ้น เสียงหัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในความเงียบ จู่ๆความเย็นวาบแล่นผ่านต้นคอ เหมือนมีใครบางคนกำลังนั่งอยู่เบาะหลัง เธอไม่กล้าหันไปมอง กลิ่นคาวโลหะลอยมาแตะจมูก เขาขับรถช้าลง ฝ่าม่านหมอกที่ปกคลุมถนน สายตาเริ่มพร่ามัวเพราะแสงไฟสีแดงแปลกประหลาด ราวกับสัญญาณเตือนจากที่ใดที่หนึ่ง เธอยกมือแตะกระจกหน้าต่าง ผิวเย็นเฉียบจนสะดุ้ง รอยฝ่ามือชุ่มน้ำเป็นรูปร่างไม่คุ้นเคย ค่อยๆปรากฏขึ้นจากด้านนอกกระจก เสียงกระซิบต่ำดังขึ้นจากเบาะหลัง เป็นเสียงที่ไม่ใช่ของคนทั้งคู่ ช้าๆชัดๆทีละคำ เรียกชื่อเธอออกมาอย่างแผ่วเบา เธอสะดุ้งสุดตัว หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ริมฝีปากสั่นสะท้านแต่เปล่งเสียงไม่ออก ดวงตากวาดมองไปรอบๆอย่างตื่นตระหนก เขารีบหันไปมองกระจกหลัง แต่สิ่งที่สะท้อนออกมา ไม่ใช่เพียงแค่เงาของเขาและเธอ แต่กลับเห็นเงาอีกเงาหนึ่งนั่งอยู่ตรงกลางเบาะ เงานั้นไร้ใบหน้า มีเพียงความมืดดำและแสงตาแดงวาว ราวกับจ้องตรงมาที่เขา แรงกดดันมหาศาลถาโถมเข้ามาในอก ลมหายใจกลายเป็นไอเย็น ฟุ้งกระจายเต็มห้องโดยสาร กลิ่นเหม็นอับชื้นเหมือนดินที่เพิ่งขุดใหม่ ผสมกับกลิ่นคาวเลือดจนแทบอาเจียน เธอพยายามกรีดร้อง แต่เสียงกลับติดค้างอยู่ในลำคอ มือเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งแตะลงบนไหล่เธอ ความรู้สึกหนักหน่วงทำให้ร่างแทบขยับไม่ได้ เขาเหยียบคันเร่งเต็มแรง แต่รถกลับไม่ขยับแม้แต่น้อย เหมือนมีบางสิ่งรั้งล้อไว้แน่น เสียงโลหะเสียดสีกันดังสนั่นรอบคัน ไฟหน้ารถดับสนิท เหลือเพียงความมืดดำมิด มีเพียงแสงจันทร์เลือนรางลอดเข้ามา เผยให้เห็นรอยยิ้มแสยะของบางสิ่งที่นั่งอยู่เบื้องหลัง ทันใดนั้น เสียงหัวเราะต่ำก้องสะท้อนทั่วรถ ดังทั้งจากด้านหลังและจากข้างหู จนขนลุกซู่ไปทั้งร่าง เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม แต่ร่างกายยังสั่นเทาไม่หยุด ดวงตาแดงฉานคู่นั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ใกล้จนกลิ่นเน่าผุพังชัดเจน เธอเบิกตากว้าง เมื่อเห็นบางสิ่งยื่นหน้าออกจากเงามืด ผิวหนังซีดขาวแห้งกรัง ดวงตาเต็มไปด้วยเส้นเลือดแตกกระจาย ริมฝีปากแห้งแตกขยับช้าๆ ปล่อยถ้อยคำที่แผ่วเบาแต่กรีดลึกลงในใจ ที่นี่ไม่ใช่ที่ของพวกเจ้า เธอแทบสิ้นสติ ขณะที่เสียงกรีดร้องแผดดังขึ้นจากด้านนอก คล้ายฝูงคนกำลังตะโกนเรียก แต่กลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เงามืดเริ่มแผ่ขยายไปทั่วรถ กลืนกินแสงจันทร์จนหมดสิ้น และอากาศรอบตัวก็หนักหน่วงจนหายใจแทบไม่ได้ เธอจับแขนเขาแน่น แต่กลับรู้สึกได้ถึงรอยนิ้วมือที่เย็นเยียบ กดทับอยู่บนมือของเธออีกชั้นหนึ่ง เหมือนมีใครกำลังจับแขนพร้อมกับเธออยู่ตรงนั้น เขาสะบัดแขนออกอย่างแรง แต่กลับสัมผัสได้ว่ามือเย็นนั้นยังคงกดแน่น เหมือนรากไม้พันธนาการอยู่ใต้ผิวหนัง ยิ่งดิ้นยิ่งแน่นยิ่งขยับยิ่งเจ็บ ดวงตาของเขาเริ่มพร่า ภาพตรงหน้าสั่นไหวราวกับถูกฉีกเป็นเศษกระจก เธอร้องเรียกชื่อเขาเสียงสั่น แต่น้ำเสียงกลับสะท้อนก้องในความมืดราวกับพูดอยู่ในถ้ำ เธอรวบรวมแรงกล้า หันหน้ากลับไปมองเบาะหลังเต็มตา ภาพที่เห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ร่างนั้นไม่ได้นั่งเฉยอีกต่อไป มันโน้มตัวมาข้างหน้า แขนยาวบิดเบี้ยวเอื้อมมาใกล้ ปลายนิ้วสีดำคล้ำเล็บยาวแหลม เกือบแตะถึงผมเธออยู่แล้ว กลิ่นเหม็นสาบแรงขึ้น เหมือนศพที่ฝังมานานถูกขุดขึ้นมา เสียงกระดูกเสียดสีกันดังกรอบแกรบ ในความเงียบที่กดดัน เขากัดฟันกรอด ดึงพวงมาลัยสุดแรง หวังให้รถพุ่งออกจากที่ตรงนี้ แต่กลับรู้สึกเหมือนขับอยู่บนพื้นโคลนเหนียวหนืด ยางรถหมุนอย่างสิ้นหวัง เสียงครืดคราดดังลั่นใต้ท้องรถ พร้อมกับแรงสะเทือนราวกับมีบางสิ่งกำลังไต่ขึ้นมาจากพื้นด้านล่าง เธอหลับตาแน่น น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่ภาพเงาดำก็ยังปรากฏชัดในความมืด เหมือนมันไม่ได้อยู่แค่ข้างนอกแต่แทรกเข้ามาในจิตใจ เธอได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่ชื่อเธอ แต่เป็นเสียงนับถอยหลัง 10 9 8 เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ ดังในหูดังในหัวใจ จนแทบไม่รู้ว่าเสียงจริงหรือเพียงภาพหลอน เขาเองก็หูอื้อแทบไม่เหลือสติ ไฟหน้ารถวูบสว่างขึ้นชั่วขณะ เผยให้เห็นว่าบนถนนเบื้องหน้า ไม่ใช่เส้นทางเปล่าเปลี่ยวอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยร่างคนจำนวนมากยืนเรียงราย ทุกคนใบหน้าซีดเผือด ดวงตาแดงก่ำเหมือนคนไร้ชีวิต ปากขยับพร้อมกัน พูดคำเดียวที่ดังสะท้อนในอากาศ ออกไปไม่ได้ เขากระชากพวงมาลัยจนสุด แต่รถยังคงไม่เคลื่อน ร่างเหล่านั้นขยับเข้ามาใกล้ทีละก้าว เสียงฝีเท้าดังก้องสะท้อนอยู่รอบด้าน เธออ้าปากกรีดร้องจนเสียงแตกพร่า แต่แทนที่จะได้ยินเสียงตัวเอง กลับได้ยินเสียงกรีดร้องนับร้อยซ้อนทับกัน ดังก้องไปทั่วทั้งความมืด เสียงกรีดร้องเหล่านั้นไม่ใช่แค่ดังก้อง แต่เหมือนพุ่งเข้ามาในกะโหลกศีรษะทำให้สมองปวดร้าวเหมือนจะแตกเป็นเสี่ยงๆเธอใช้สองมือหูไว้แน่น แต่เสียงยังคงดังชัดเหมือนอยู่ข้างในร่าง เขาพยายามตะโกนเรียกเธอ แต่เสียงของเขากลับแหบพร่า กลืนหายไปกับเสียงกรีดร้องรอบด้าน ทุกถ้อยคำเหมือนถูกฉีกออกกลางอากาศ ร่างคนซีดเผือดเหล่านั้น เริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้จนเห็นชัด บางคนแขนขาขาดวิ่น บางคนดวงตาเหลือเพียงเบ้ากลวงว่าง แต่ทุกปากยังคงขยับพร้อมกัน ซ้ำๆเพียงประโยคเดียว ออกไปไม่ได้ ออกไปไม่ได้ เขาเหยียบคันเร่งเต็มแรงอีกครั้ง ครั้งนี้รถสถานสั่น เครื่องยนต์คำรามอย่างสิ้นหวัง แต่กลับไม่ขยับไปข้างหน้าแม้แต่นิ้วเดียว เธอหันขวับไปทางกระจกด้านข้าง สายตาพบสิ่งที่ทำให้ลมหายใจขาดห้วง มีร่างหนึ่งกดใบหน้าติดกระจก เลือดดำไหลทะลักออกจากตาจมูกและปาก พร้อมรอยยิ้มกว้างเกินมนุษย์ กระจกเริ่มแตกร้าว เสียงดังแหลมเสียดแทงหัวใจ รอยร้าวขยายตัวเหมือนใยแมงมุม แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือเลือดดำกำลังไหลซึมออกจากรอยแตกเข้ามาในรถ เธอถอยร่นไปจนติดเบาะ น้ำตาไหลไม่หยุด กลิ่นคาวเลือดแรงจนแสบจมูก ร่างกายสั่นเทาไร้เรี่ยวแรงจะต่อต้าน เขากำพวงมาลัยแน่นจนข้อนิ้วซีด แต่ความเย็นกลับไหลรินขึ้นมาตามแขน เหมือนมีบางสิ่งไต่เข้าสู่เส้นเลือด ดวงตาเขาเบิกกว้าง เมื่อเห็นเส้นเลือดบนแขนเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำ ทันใดนั้น ไฟในรถทุกดวงติดสว่างขึ้นพร้อมกัน เผยให้เห็นเงาดำหลายสิบร่างนั่งเบียดเสียดอยู่เต็มเบาะหลัง บางร่างซ้อนทับกันบางร่างค่อยๆโน้มหน้าเข้ามาใกล้ ทุกสายตาแดงก่ำหันมองตรง ทุกใบหน้าขยับช้าๆ ยิ้มพร้อมกันโดยไม่มีเสียง จนกระทั่งในวินาทีนั้นเอง เสียงนับถอยหลังกลับมาอีกครั้ง 5 4 3 2 เขาและเธอหันมองหน้ากัน ในดวงตาทั้งคู่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ไม่มีทางหนีไม่มีทางออก เหลือเพียงรอวินาทีสุดท้ายที่จะมาถึง 1 เสียงนั้นดังสะท้อนพร้อมกันจากทุกทิศ ทั้งในรถทั้งนอกกระจก ทั้งในหัวใจของเธอและเขา เหมือนโลกทั้งใบกำลังถูกบีบอัดเข้าหากัน ทันใดนั้นไฟทุกดวงดับวูบ ความมืดหนาทึบกลืนกินทุกสิ่ง แม้แต่เสียงลมหายใจก็ถูกกลบหาย เหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นแรงของเธอ ดังโครมครามในอกจนแทบฉีกออกมา เธอพยายามเอื้อมมือหาเขา แต่กลับสัมผัสได้เพียงอากาศว่างเปล่า เขาหายไปจากที่นั่งคนขับ พวงมาลัยหมุนเองช้าๆ เหมือนมีใครกำลังบังคับแทน เธอกรีดร้องเรียกชื่อเขา เสียงสะท้อนกลับมาซ้ำๆ แต่ไม่มีคำตอบ เพียงเสียงกระซิบแผ่วเบาของใครบางคน ดังข้างหูจนเส้นผมลุกชัน เจ้าสาวอยู่คนเดียวแล้ว เธอหันขวับไปด้านหลัง ร่างสีดำหลายสิบยังเบียดเสียดอยู่ แต่ครั้งนี้ทุกสายตาจ้องมาที่เธอเพียงผู้เดียว ราวกับเหยื่อที่ถูกเลือกแล้ว แขนยาวๆซีดเผือดค่อยๆเอื้อมออกมา เล็บแหลมจิกอากาศจนเกิดเสียงเสียดหวิว เธอถอยกรูดไปจนติดประตู แต่ประตูไม่เปิด ที่จับกลายเป็นเย็นจัดราวกับก้อนน้ำแข็ง ร่างหนึ่งโผล่หน้าเข้ามาใกล้ ผิวหนังแห้งแตกร้าวจนเผยให้เห็นกระดูกใต้ผิว ดวงตาแดงฉานเบิกกว้างไม่กระพริบ กลิ่นเหม็นเน่าแรงจนแทบขาดใจ ริมฝีปากแตกกระซิบประโยคสั้นๆ เจ้าสาวต้องอยู่ที่นี่ เธอส่ายหน้ารัว น้ำตาอาบแก้มจนมองไม่เห็น แต่แล้วทันใดนั้น เธอสัมผัสได้ถึงมือที่คุ้นเคยแตะไหล่เบาๆจากด้านข้าง เธอหันไปทันที เขานั่งอยู่ตรงนั้น แต่ไม่เหมือนเดิม ดวงตาของเขากลายเป็นสีดำสนิท ริมฝีปากยกยิ้มกว้างเกินมนุษย์ และเสียงที่ออกจากปากเขาไม่ใช่เสียงเดิม เราไม่ได้แต่งงานกันเพียง30 นาที เราแต่งงานกันตลอดกาล สิ้นคำพูดนั้น ร่างเงาดำทั้งหมดโน้มตัวเข้ามาพร้อมกัน ความมืดทะลักเข้าปกคลุมรอบกาย จนเธอไม่อาจแยกออกได้ว่า เสียงกรีดร้องที่ดังสะท้อน เป็นเสียงของเธอเองหรือเสียงของบางสิ่งที่อยู่รอบๆ และทุกอย่างก็สั่นสะเทือน เหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายลงตรงหน้าเธอ พื้นรถสั่นสะเทือนแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงโลหะเสียดสีกันดังครืดคราด เหมือนทั้งคันกำลังถูกฉีกออกจากกันทีละส่วน เธอเกาะเบาะแน่นจนเล็บจิกผ้าเป็นรอย ดวงตาเธอสั่นไหวด้วยความหวาดกลัว แต่กลับไม่สามารถละสายตาจากเขาได้ ชายผู้ที่เคยเป็นเจ้าบ่าวของเธอ ตอนนี้กลายเป็นสิ่งที่ไม่อาจเรียกว่ามนุษย์ได้อีก ผิวหนังเขาเริ่มซีดลงเรื่อยๆ เส้นเลือดดำแผ่ขยายเป็นร่างแห ลามจากลำคอไปจนทั่วใบหน้า ริมฝีปากแห้งแตกเผยให้เห็นรอยยิ้มแปลกประหลาด ยิ้มที่เหมือนเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความสุขปนกัน เขายื่นมือมาหาเธอช้าๆ นิ้วเรียวยาวบิดงอผิดธรรมชาติ ปลายนิ้วเย็นเฉียบจนทำให้เธอขนลุกซู่ แต่เธอขยับหนีไม่ได้ ร่างกายหนักราวกับถูกตรึงด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น รอบๆตัวมีเสียงกระซิบดังซ้อนทับกันนับร้อย เสียงทุ้มบ้างแหลมบ้างแผ่วบ้าง แต่ทุกเสียงต่างพูดคำเดียวกัน อยู่กับเราอยู่กับเราอยู่กับเรา เธอหลับตาแน่น หวังว่าทุกอย่างจะหายไป แต่ภาพตรงหน้ากลับชัดเจนยิ่งกว่าเดิม เมื่อเปลือกตาถูกใครบางคนจากในเงามืด ฝืนบังคับให้เปิดออก สายตาของเธอถูกบังคับให้มอง ไปยังเงามืดมหาศาลที่ขยายเต็มห้องโดยสาร เงานั้นเริ่มก่อร่างเป็นโบสถ์โบราณ กำแพงสูงปกคลุมไปด้วยคราบเลือดแห้ง แสงเทียนสีเขียวสลัวส่องไหวไปมา ตรงกลางโบสถ์นั้น มีแท่นหินใหญ่ เต็มไปด้วยรอยขีดเขียนประหลาด เหมือนตัวอักษรโบราณที่ไม่มีใครอ่านออก เขาเจ้าบ่าวของเธอ ค่อยๆลุกขึ้นจากเบาะ สายตาว่างเปล่าแต่แฝงรอยยิ้มสะใจ เขาเดินไปยืนบนแท่นหิน เงาดำทั้งหมดโค้งก้มลงพร้อมกันราวกับกำลังสักการะ เสียงสวดแปลกประหลาดดังระงม ดังรอบตัวจนพื้นโบสถ์สั่นสะเทือน อากาศเย็นจัดจนแทบหายใจไม่ออก และท้องฟ้าเหนือศีรษะฉีกเปิดออกเป็นรอยแผลขนาดใหญ่ จากรอยแผลบนฟ้า ของเหลวสีดำหนืดไหลหยดลงมา ทุกหยดกระทบพื้นแล้วกลายเป็นร่างเงาใหม่ เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆจนเต็มไปหมด เธอพยายามกรีดร้องอีกครั้ง แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ เหมือนมีมือที่มองไม่เห็น กดคอเธอไว้แน่นจนแทบขาดอากาศ ในความสิ้นหวัง เธอเห็นเขายกมือขึ้นสูง เปล่งเสียงที่ไม่ใช่เสียงมนุษย์ ก้องสะท้อนเหมือนฟ้าผ่าฉีกอากาศ งานแต่งนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น สิ้นเสียงนั้น แท่นหินใต้เขาเรืองแสงสีแดงฉาน และร่างของเธอก็ค่อยๆถูกดึงขึ้นจากเบาะ ลอยไปยังกลางโบสถ์ เหมือนเจ้าสาวที่กำลังจะเข้าสู่พิธีอีกครั้ง พิธีที่ไม่อาจหนีรอดไปได้เลย ร่างของเธอถูกยกขึ้นเหนือแท่นหิน เสียงสวดมนต์ประหลาดดังขึ้นเรื่อยๆ รอบกายเต็มไปด้วยเงาดำที่ก้มศีรษะราวกับยินดีต้อนรับ กลิ่นคาวเลือดและความเย็นเยือกเกาะติดทุกลมหายใจ เธอพยายามดิ้นสุดแรง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บแปลบ แต่ร่างกลับหนักอึ้งเหมือนถูกตรึงด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น ดวงตาสั่นไหวด้วยความสิ้นหวัง ทันใดนั้น เธอเหลือบเห็นสิ่งหนึ่งวางอยู่บนแท่นหิน ช่อดอกไม้เจ้าสาวที่เธอวางไว้ตั้งแต่เริ่มเดินทาง กลีบดอกยังคงหอมอบอวล แสงจันทร์ลอดผ่านช่องโบสถ์สะท้อนลงบนกลีบสีขาวจนสว่างวาบ แสงนั้นพุ่งกระจายออกไปรอบกาย กระแทกเงาดำให้ถอยร่น เสียงสวดมนต์หยุดชะงักราวกับถูกตัดขาด เธอคว้าโอกาสสุดท้าย ยื่นมือไปคว้าช่อดอกนั้นแน่น ทันใดนั้น ร่างทั้งหมดรอบตัวส่งเสียงกรีดร้องโหยหวน โบสถ์โบราณเริ่มแตกร้าว พื้นสั่นสะเทือนเหมือนแผ่นดินถล่ม และรอยแผลบนท้องฟ้าปิดลงในพริบตา เขาเจ้าบ่าวของเธอยืนอยู่ตรงแท่น สายตาว่างเปล่ากลับมามีแววสับสน เขายื่นมือมาหาเธอครั้งสุดท้าย ริมฝีปากขยับเบาๆ หนีไป เสียงนั้นคือเสียงของเขาจริงๆ ก่อนที่เงาดำทั้งหมดจะถาโถมเข้ากลืนร่างเขาไป และทุกสิ่งก็พังทลายหายสาบสูญ เธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง พบว่าตัวเองนั่งอยู่ในรถ บนถนนว่างเปล่าใต้แสงไฟสลัว ช่อดอกไม้ยังวางอยู่บนตัก แต่ที่นั่งข้างคนขับกลับว่างเปล่า ลมเย็นพัดผ่าน นำกลิ่นหอมจางๆของดอกไม้มากับความเงียบ เธอก้มมองแหวนแต่งงานบนมือ ดวงตาเอ่อคลอด้วยน้ำตา ในหัวใจรู้ดีว่าเขาไม่มีวันกลับมาอีก เสียงนาฬิกาบอกเวลาเที่ยงคืนดังขึ้น เธอหลับตาลงช้าๆ ปล่อยน้ำตาไหลริน งานแต่งที่เริ่มต้นได้เพียง 30 นาที กลับกลายเป็นฝันร้ายที่เธอจะจดจำไปตลอดชีวิต